หนึ่งในกิจกรรมโปรดสำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขก็น่าจะไม่พ้นการพาสุนัขไปเดินเล่น ซึ่งการที่จะพาสุนัขไปเดินเล่นนั้นจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เสริมชนิดหนึ่งที่นิยมเรียกกันว่าสายจูงสุนัขโดยอุปกรณ์ชิ้นนี้จะช่วยให้ผู้เลี้ยงสามารถควบคุมสุนัขได้ในระดับหนึ่ง สำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขมานานน่าจะคุ้นเคยกับสายจูงสุนัขกันเป็นอย่างดี แต่สำหรับผู้เลี้ยงสุนัขมือใหม่อาจจะยังไม่มั่นใจว่าควรเลือกสายจูงสุนัขแบบไหนมาใช้งานกับสุนัขของตนเองดี เพราะปัจจุบันสายจูงสุนัขก็ได้ถูกพัฒนาให้มีความหลากหลายและใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น เพื่อตอบโจทย์ให้กับคนเลี้ยงสุนัขที่มากขึ้นทุกวันนั่นเองครับ ในอดีตสายจูงสุนัขนั้นอาจจะเป็นแค่เชือกธรรมดาธรรมดาที่ใช้ยึดกับปลอกคอของสุนัข แต่เมื่อเวลาผ่านไปสายจูงสุนัขก็มีการพัฒนามากให้มีความทันสมัยมากขึ้น รองรับการใช้งานกับสุนัขสายพันธุ์ต่างๆมากมาย ในวันนี้เราได้ทำการรวบรวม10 อันดับสายจูงสุนัขที่น่าใช้งานรวมถึงวิธีการเลือกซื้อมาแนะนำกัน สำหรับใครที่กำลังมองหาสายจูงสุนัขเส้นใหม่หรือใครเป็นมือใหม่ในการเลี้ยงสุนัขก็สามารถมาเลือกดูกันได้ที่นี่เลยครับ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือสายจูงสุนัขรุ่น Moestar Dog Retractable Leash Xiaomi ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าสายจูงสุนัขหลายหลายรุ่นจึงมีการพัฒนาไปตามยุคสมัย เช่นเดียวกับสายจูงสุนัขรุ่นนี้ที่มีการออกแบบมาให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตัวสายสามารถยืดหดได้อิสระสามารถใช้ตัวล็อกบริเวณด้ามจับเพื่อปรับระดับความยาวของสายได้ เมื่อยืดสายออกมาแล้วสามารถดึงกลับได้อัตโนมัติ สายมีความแข็งแรงทนทานรองรับสุนัขที่มีขนาดมากถึง 50 กิโลกรัมได้มีไฟเลดช่วยส่องสว่างในกรณีที่พาสุนัขมาเดินในที่มืด ในขณะที่ด้ามจับก็สามารถเปิดไฟสีฟ้าได้เช่นกัน มีความแข็งแรงและออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อการจูงสุนัขที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลิตภัณฑ์ที่ 2 คือสายจูงสุนัขรุ่น Leash บวก Harness Blue size M SmartHeart การใช้สายจูงสุนัขขณะพาสุนัขไปเดินเล่นนั้นเป็นการฝึกควบคุมสุนัขไปในตัวและยังเป็นการเพิ่มความสนิทสนมระหว่างผู้เลี้ยงกับสุนัขอีกด้วย สายจูงสุนัขรุ่นนี้ออกแบบมาสำหรับสุนัขพันธุ์กลาง เป็นสายจูงแบบรัดอกทำให้สามารถควบคุมสุนัขได้ดี ส่วนที่รัดอกนั้นไม่ได้เป็นผ้าทึบทำให้สุนัขไม่รู้สึกอึดอัดเมื่อนำมาใช้งาน สามารถปรับระดับช่วงรัดให้มีความกระชับกับสุนัขที่มีขนาดตัวต่างกันได้ ตัวสายมีความแข็งแรงทนทานรองรับการดึงได้เป็นอย่างดีเลยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือสายจูงสุนัขรุ่น Comfort Cord Flexi การพาสุนัขไปเดินเล่นนั้นนอกจากจะเป็นการฝึกสุนัขแล้วยังเป็นการให้สุนัขได้สนุกและเรียนรู้สิ่งที่อยู่นอกบ้านด้วย เพื่อการนั้นผู้เลี้ยงควรให้อิสระกับสุนัขมากขึ้น การจะปล่อยสุนัขให้เดินเองก็อันตรายเกินไป การใช้สายจูงสุนัขรุ่นนี้จะเป็นการช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี เพราะมีความยาวของสายมากถึง 8 เมตร ให้อิสระกับสุนัขได้ออกสำรวจได้อย่างเต็มที่ สายจูงมีความแข็งแรงสามารถกดเพื่อดึงสายกลับมาได้ตลอดเวลา ตัวตลับน้ำหนักเบา ทำให้พกพาออกมาใช้งานได้อย่างสะดวกครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ สายจูงสุนัขรุ่น CL0095 ISPET ผู้เลี้ยงสุนัขบางคนชอบที่จะให้สุนัขของตัวเองแต่งตัวสวยๆก่อนที่จะออกไปเดินเล่นเมื่อสุนัขแต่งตัวสวยแล้วสายจูงที่นำมาใช้งานก็ควรจะมีดีไซน์ที่น่ามองไม่แพ้กัน สายจูงรุ่นนี้แม้ว่าจะเป็นสายจูงทั่วไปแต่มีความโดดเด่นมากในเรื่องของสีสันที่ตัวสาย ใครเห็นก็จะรู้สึกสะดุดตาทันที เพิ่มความน่าสนใจให้กับสุนัขสายแฟชั่นเป็นอย่างมาก นอกจากสีสันที่ดูสวยงามแล้วยังมีความแข็งแรงเป็นพิเศษ ความยาวของสายไม่มากนักจึงเหมาะกับการนำมาใช้กับสุนัขพันธุ์เล็กพันธุ์กลางหรือลูกสุนัขมากกว่าครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ สายจูงสุนัขรุ่น CL02 SARIYA การพาสุนัขไปเดินเล่นช่วงกลางคืน หรือช่วงเช้าตรู่ที่อาจจะมีแสงน้อยนั้น มักจะมีโอกาสที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ดังนั้นหากคุณชื่นชอบหรือสุนัขของคุณจำเป็นต้องออกมาเดินเล่นในช่วงเวลาดังกล่าว สายจูงที่นำมาใช้งานนั้นควรมีคุณสมบัติในการเรืองแสงได้ ซึ่งสายจูงสุนัขรุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์มากทีเดียว เพราะบนสายจูงจะมีลวดลายตลอดสาย ซึ่งลวดลายเหล่านี้สามารถเรืองแสงได้ในที่มืด นอกจากนี้ยังมีความแข็งแรงทนทาน บริเวณที่จับเป็นโฟมทำให้ผู้ใช้สามารถจับได้โดยไม่รู้สึกเจ็บมือเลยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ สายจูงสุนัขแบบ Choke Chain Leash Bull Buster จุดเด่นของสายจูงรุ่นนี้คือแม้ว่าคุณจะไม่มีปลอกคอให้สุนัขก็สามารถใช้งานสายจูงรุ่นนี้ได้ เพราะว่าสายจูงสุนัขรุ่นนี้มีคุณสมบัติในการเป็นทั้งสายจูงและปลอกคอในชิ้นเดียวกัน ตัวสายทำมาจากโพลีเอสเตอร์โดยด้านในเป็นเชือกเปียฝ้ายถัก 16 เส้นใช้จากอุตสาหกรรมในการขึ้นรูป ทำให้มีความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษ แต่ตัวสายมีความนุ่มไม่บาดคอสุนัขสามารถนำมาใช้งานกับสุนัขพันธุ์ใหญ่อย่างโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ ไซบีเรียนฮัสกี้หรือร็อตไวเลอร์ได้เลยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือสายจูงสุนัข Harmcat การควบคุมสุนัขในขณะที่พาไปเดินเล่นนั้นอาจจะเป็นปัญหาสำหรับผู้เลี้ยงสุนัขมือใหม่ อีกทั้งสายจูงแบบทั่วไปก็อาจทำให้สุนัขเดินไม่สะดวก สายจูงแบบรัดอกจึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่า โดยสายจูงรุ่นนี้ผลิตมาจากไนล่อนคุณภาพดี มีความยืดหยุ่นสูงทั้งในส่วนของสายจูงและส่วนที่รัดอกรองรับการดึงหรือการกระชากได้เป็นอย่างดี มีขนาดให้เลือกถึง 3 ขนาดสวมใส่ง่าย และหากเกิดการสกปรกก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายเช่นกันครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือสายจูงสุนัข SLEEKY สายจูงแบบโซ่นั้นจะนิยมใช้งานกับสุนัขที่มีน้ำหนักมาก มีขนาดตัวที่ใหญ่หรือเวลาไปเดินเล่นแล้วจะมีความกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษ โดยรุ่นนี้ผลิตมาจากสเตนเลสคุณภาพดี มีความแข็งแรงเป็นพิเศษ ไม่เป็นสนิมแต่น้ำหนักเบา ทำให้ผู้เลี้ยงสามารถจูงสุนัขได้สะดวกและไม่เป็นการถ่วงคอสุนัขการใช้งานสายจูงแบบโซ่นั้นผู้ใช้จะต้องมีทักษะในการจูงสุนัขระดับหนึ่ง เพราะสายจูงรุ่นนี้ไม่มีการออกแบบที่จับมาโดยเฉพาะ แต่มีตัวคล้องบริเวณปลายอีกด้านของสาย สามารถนำมาใช้ในการล่ามสุนัขในบางเวลาได้อีกด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ สายจูงสุนัขพร้อมสายรัดไก่เพชรแคร์ สายจูงแบบรัดอกเป็นสายจูงประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะสามารถใช้ควบคุมสุนัขได้ง่าย อีกทั้งสายจูงประเภทนี้ยังไม่รั้งช่วงคอของสุนัขมากเกินไป โดยสายจูงรุ่นนี้ออกแบบมาให้มีความแข็งแรง ทนทานช่วงบริเวณที่รัดอกเป็นผ้าตาข่าย สามารถระบายอากาศได้ดีมีความเบาอ่อนนุ่มไม่ติดขนทำให้สุนัขรู้สึกสบายตัวมากยิ่งขึ้น ทั้งยังมีแถบสะท้อนแสงเพื่อช่วยป้องกันการเกิดอันตรายในเวลากลางคืน แถมมีให้เลือกถึง4สีและมีขนาดให้เลือกใช้งานค่อนข้างมาก ตอบโจทย์กับสุนัขทุกสายพันธุ์ครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ สายจูงสุนัขรุ่นโกชาย PETKIT มีหลายๆคนที่ชอบของใช้ต่างๆที่มีลวดลายเป็นตัวละครที่ตนเองชื่นชอบ รวมไปจนถึงสายจูงสุนัข ซึ่งสายจูงรุ่นนี้มีการใช้ลวดลายของซูเปอร์ฮีโร่อย่างกัปตันอเมริกามาตกแต่งให้ดูน่าใช้มากขึ้น นอกจากลวดลายที่ดูเท่แล้ว สายจูงสุนัขรุ่นนี้ยังมีการใช้วัสดุคุณภาพดีในการผลิต ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสายหรือที่จับ สายผลิตมาจากเส้นใยโพลีเอทิลีนที่รองรับน้ำหนักได้มากเป็นพิเศษ สามารถปรับระดับได้ตามความถนัดของผู้ใช้ ที่สำคัญคือมีไฟเลดช่วยส่องสว่างในที่มืดและบริเวณด้ามจับที่เป็นสัญลักษณ์ของกัปตันอเมริกาก็มีไฟ RGB ทำให้ดูโดดเด่นมากขึ้นเมื่อนำมาใช้งานครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด